Jingle bell jingle bell jingle all the way สวัสดีค่ะพบกับ MONTER REVIW บี เอ็ม ดับเบิลยู Authentic มอนเตอร์พาน้องหมาตัวน้อยนะคะ มาเป็นสีสันในรายการ อี พี นี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง Festive เทศกาลคริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุขความใจที่ทุกคนรอคอยนะคะ มอนเตอร์ก็เลยพาน้องมาเป็นสีสันอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออ่ะมามากินกันหน่อยสิ น้องชื่ออะไรคะ แนะนำตัวสิ น้องชื่อพี่รุธอะไรนะ ชื่อน้องพิรุธน้องขี้อายนะคะ ก็เลยอาจจะแบบว่านิดนึงเนาะ น้องชื่อพิรุธโตเป็นน้องหมาของมอนเตอร์เองนะคะ อ่ะทักทายพี่ๆทุกคนเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวมันอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ขอไปรีวิวรถทำอาหารกินก่อนนะคะ เพื่อเอาเงินไปซื้ออาหารให้เจ้านั่นแหละ โอเค เดี๋ยวขอปล่อยตัวสัตว์ร้ายสู่ธรรมชาติก่อนนะคะ มาค่ะ เรามารีวิวกันเลยดีกว่า เข้าเนื้อหากันแล้วช่วง festive แบบนี้มอนเตอร์ก็เลยจัดเจ้าสองตัวนี้ที่ฮอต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 ที่สุดในช่วงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม LCI โอ้โห สุดยอดหล่อเหลามากๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะเขาฮอตจริงๆฮอตที่ติดชาร์ตมอนเตอร์ไปยืนที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองนะคะ ลูกค้ามาเข้ามาเนี่ยหาแต่ซีรีส์สาม LCI นะคะ วันนี้มอนเตอร์จัดมาเลยมาเทียบให้เห็นเลยจุดๆจุกๆไปเลยนะคะ ระหว่าง สามสองศูนย์ ดี M Sport เครื่องยนต์ดีเซล และ สามสามศูนย์ E M Sport เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ มามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ยังไงก่อนอื่นมอนเตอร์ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีความเสียงกล้องเสียงอะไร ฟังไม่ค่อยลื่นหูนะคะ วันนี้มอนเตอร์ลืมเอาไมค์มานะ sorry จริงๆค่ะ มาค่ะอ่ะเรามาเริ่มรีวิวจากด้านท้ายไปก่อนเลยเนาะ เริ่มจาก สามสองศูนย์ ดี นะคะ ตัวนี้ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับ LCI นั้นก็คือสังเกตเห็นไหมเอ่ย diffuser ด้านล่างค่ะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันดูสปอร์ต racing มากยิ่งขึ้นนะคะ จุดเดียวเลยด้านหลังที่เปลี่ยนแปลงจะเป็น diffuser ด้านล่างนะคะ มาที่ สามสองศูนย์ E M Sport นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้าง นั่นคือ diffuser ด้านล่างเด่นเป็นสง่าซิ่งสุดเท่ มาพร้อมกับตัว ducktail ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชิ้นสีดำ piano black สุดเท่มากๆเลยนะคะ มาค่ะมอเตอร์พามาต่อ มาเลยตามเลยด้านหน้านะคะ มาค่ะ ด้านหน้า เริ่มกันเลย เริ่มเลย เริ่มเลย มาที่ สามสองศูนย์ ดี ก่อนเลยนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับด้านหน้านะคะ เห็นชัดเจนเลยนั่นก็คือกระจังหน้า เปลี่ยนดีไซน์รูปแบบใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูสปอร์ต ดูเท่มากเลย แล้วก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มาข้างๆกันนะคะ นั่นก็คือไฟหน้าค่ะ มอนเตอร์ชอบที่สุดนี่ก็คือไฟหน้าของ สาม LCI ดีไซน์ใหม่สวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆ คือถูกใจมากๆจริงๆค่ะ ตัวเดิมเนี่ยเขาจะเป็นตัว L นอนใช่ไหมคะ แต่นี่เขากลับหัวค่ะทำให้ไฟเนี่ยมันดูเท่ดูแบบสง่าดูดุดูเด่น มากเลย เห็นไหมคะ การตกแต่งเขามีสีน้ำเงิน มีด้านล่างเป็นสีม่วง คือมันยิ่งทำให้รถเนี่ยเหมือนมีไฟ laser light แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเขาเป็นไฟ แอล อี ดี Adaptive แต่มันเป็นการดีไซน์ของเขานั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ ถัดมาด้านล่างนะคะ เป็นกันชนหน้ารูปแบบใหม่ชุดแต่งใหม่นะคะ ดูสวยงามดุดันเท่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ สามสามศูนย์ อี บ้างนะคะ เดียวกันค่ะกับกระจังหน้ารูปแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แต่ว่าตัว สามสามศูนย์ อี เขาจะได้เป็นชิ้นดำทั้งชิ้นเลยนะคะ ดูเท่มากๆเลยนะคะ มีกล้องรอบคันด้วย เดี๋ยวขอนิดนึงความชัวร์โอเคสามดีเซลไม่มีกล้องรอบคัน แต่ว่าตัว สามสามศูนย์ อี เนี่ยมีกล้องรอบคันนะคะ พร้อมกับตัวกันชนด้านหน้าชุดแต่งใหม่นะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ตัวเรดาร์ไฟดีไซน์เหมือนกันเลยเห็นไหมคะสุดเท่มากๆ โอเคค่ะ เดี๋ยว MONTER จะพาเข้าไปดูภายในห้องโดยสาร ซึ่งทั้งสองตัวนี้ภายในห้องโดยสารเหมือนกันเลย เดี๋ยวมันขอยกตัวอย่างที่ สามสามศูนย์ อี เดี๋ยวเข้ากันไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ MONTER ก็เข้ามาในห้องโดยสารของเจ้า สามสามศูนย์ อี แล้วนะคะ โอเค เข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ จุดเด่นหลักๆเลยของตัวซีรีส์สาม LCI นะคะ เข้ามาแล้วเห็นเด่นเป็นสง่าเลยคือ หน้าจอ ไอ ดี แปด ค่ะ ใหญ่ยาวรวมกันเป็นชิ้นเดียวนะคะ ทั้งเรือนไมล์และตัวหน้าจอกลางนะคะ ซึ่งหน้าจอ ไอ ดี แปด เนี่ยจะมีเข้ามาในรุ่นแรกของ บี เอ็ม ดับเบิลยู คือ ไอ เอ็กซ์ นะคะ ตอนนี้ใส่เข้ามาในซีรีส์สาม LCI แล้วว้าวมากๆเลยนะคะ โอเค หน้าจอรองรับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ใช้งานได้ทุกอย่างเหมือนเดิมครบเลย เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ คือ โอเค เข้ามาดูใกล้ๆค่ะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ นั่นก็คือตัว Ambient Light ภายในห้องโดยสารนั่นเองนะคะ เขาเปลี่ยนเฉดสีทั้งหมดให้สีนุ่มละมุนละมุนใจเป็นพาสเทลพาสใจดูสิคะ สีงาช้าง สีเหลืองอ่อน สี coral สีฟลามิงโกเป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามพาสเทลพาสใจทำให้ mood การขับขี่ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น โอเค ถัดลงมาค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่ปรับแอร์นะคะ เขาจะไม่มีปุ่มปรับแอร์แล้วจะย้ายเข้าไปที่หน้าจอหมดเลยนะคะทำให้ดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอ่ะ wireless charge โอเคนะคะ ตรงนี้ตรงคอนโซลเกียร์นะคะ
คอนโซลเกียร์
ตรงนะตรงตรงนี้นะคะคอนโซลเกียร์โอ้ล้อเล่นค่ะ <laughs> ตรงตรงคอนโซลเกียร์นะคะ สิ่งที่เห็นแบบเตะตาเข้ามาเลยคืออะไรคืออะไรหายไปคืออะไรหายไป ที่ที่ เกียร์นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะเขาเปลี่ยนรูปแบบเป็นสวิตช์ค่ะ เป็นสวิตช์สวิตช์นั่นแหละค่ะ มันเป็นอันเนี้ยเป็นชิ้นๆเนี่ย ก็คือทำให้เราเข้าเกียร์ได้คล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ดูแบบดูแพงมากยิ่งขึ้นแบบจริตจักร้านแบบเห็นไหมคะสมมติเราขับรถอยู่แล้วแบบ เราจะเข้าเกียร์ก่อนหน้านี้คือเราอาจจะต้องแบบ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็เปลี่ยนดีไซน์ตรงปุ่มตัว P parking นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็มีฟังก์ชันใช้งานเหมือนเดิมเลย ส่วนตัวนี้คะอ่ามีฟังก์ชันจัดเต็มครบทุกรูปแบบ Adaptive Cruise Control Speed Limit คือฟังก์ชันที่ช่วยในเรื่องของการ safety เนี่ยมีครบหมดนะคะอ่ะต่อมาเดี๋ยวมอนเตอร์จะมาบอกจุดแตกต่างระหว่างตัว สาม สาม ดีเซลกับ สาม plug-in ภายในห้องโดยสารนะคะ สิ่งที่ต่างกันนะคะหนึ่งเลยซันรูฟนะคะ ตัว plug-in มีซันรูฟโอเคสองเลยการตกแต่งคอนโซลนะคะ สาม ลำโพงค่ะ ตัว สามสามศูนย์ อี เนี่ยได้เป็น Harman Kardon ส่วนตัว สาม ดีเซลได้เป็น Hi-Fi Hi-Fi Stereo นะคะ แล้วก็ตัวสาย seat belt ของตัว สามสามศูนย์ อี ก็เป็นแถบ สี M มาเหมือนกันนะคะ ตัว สาม ดีเซลก็ปกตินะคะ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยค่ะ ทุกอย่างตรงนี้อย่างที่มอนเตอร์รีวิวไปก่อนหน้านี้คือเหมือนกันหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปมอนเตอร์ขอไปสรุปพวกเครื่องยนต์เขาต่างๆ นานากันก่อน โอเค ไปเจอกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ มาค่ะ มากันที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะมอนเตอร์ขออนุญาตเปิด โอ้โห ผู้หญิงตัวเล็กๆ เห็นไหมคะ เปิดได้ยกได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีไฮดรอลิกนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ โอเค เรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์ของตัว สาม ดีเซลกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ห้องเครื่องของตัว สาม ดีเซลกันก่อนเลยนะคะ จัดวางสวยงามอยู่แล้วนะคะ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ้าตัวนี้เครื่องยนต์บล็อกเดิมค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้า สี่ร้อย แรงบิดนะคะ ซึ่งตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองค่ะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลต่อลิตรนะคะ ถือว่าประหยัดมากๆ คือเครื่องยนต์ดีเซลของ บี เอ็ม ดับเบิลยู หายห่วงอยู่แล้ว มาต่อที่สามมาต่อที่ สามสามศูนย์ อี นะคะ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์บล็อกเดิมค่ะ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo นะคะ เป็นตัว Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซินนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ม้านะคะ สี่ร้อยยี่สิบ แรงบิด ซึ่งอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเลขเคลมจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะคะ รวมทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งน้ำมันทุกอย่างหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิด ไฟฟ้าหมด หลายท่านก็คงจะสงสัยว่าวิ่งน้ำมันเบนซินเพียวๆจะกินน้ำมันแค่ไหนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าๆนะคะ ถ้าเกิดเราขับเราเลี้ยวดีๆ ไม่ได้เร่งอะไรมากมาย ก็ทำได้ สิบ กว่าๆซึ่งหลายๆท่านก็อยากจะทราบใช่ไหมคะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยใครซิ่งกว่ากันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกลองทายสิคะเฉลยเลย คันนี้ค่ะก็คือศูนย์ถึงร้อยตัว สามสามศูนย์ อี จะทำได้อยู่ที่ ห้าจุดแปด วินาที ส่วนตัว สาม ดีเซลจะทำได้อยู่ที่ หกจุดเก้า วินาทีนะคะ ช้ากว่ากันแค่วิเดียวเท่านั้นนะคะ จริงๆก็แทบจะไม่แตกต่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ต้องเท่ต้องมีแบบ character นิดนึงโอเค มาเลยค่ะ ตัว สามสามศูนย์ อี M Sport เนี่ยมอนเตอร์คิดว่าสำหรับสายซิ่งจ๋าเลยสายซิ่งจ๋าๆและใช้รถในเมืองเป็นหลักนะคะ เพราะว่ามันจะคุ้มค่ามากๆ กับการที่โอเคขับไปกับที่ทำงานขับไปจีบสาวขับไปรับไปส่งลูกไปจ่ายตลาดสั้นๆ ตัวนี้มันจะคุ้มมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันมาก จัดเต็มทุกอย่างเหมือนแพ็กเกจ M Sport Pro เลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนตัว สามสองศูนย์ Diesel M Sport ตัวนี้นะคะ ไม่แพ้กันเลย เพราะว่าแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับท่านเหมาะกับคนที่เดินทางไกลขับรถต่อวันเนี่ยเยอะๆสักแปดสิบร้อยโลต่อวันไปเลย ออกต่างจังหวัดสักอาทิตย์ละครั้งหรือมากกว่านั้น ตัวนี้เหมาะเพราะว่าดีเซลประหยัดแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็เฉียบกันนะคะ ไม่ต้องมีการจุกจิกดูแล maintenance กังวลเรื่องไฟฟ้าอะไร ตรงนี้ก็เอาไปเลยสบายใจ ไม่ต้องสำหรับคนที่ไม่ชอบจุกจิกอะไรมากมายอ่ะ MONTER ลืมไปมาดูล้อแม็กใกล้ๆมาดูล้อแม็กใกล้ๆตัวสามดีเซลเนี่ยล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะเห็นไหมคะล้อแม็ก M Sport สุดเท่ ส่วนตัว สามสามศูนย์ อี นะคะล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วนะคะมาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก M สีแดงสีใหม่เลยนะคะ เดิมเขาเป็นสีน้ำเงินเนาะตัวนี้ก็ดูเท่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เวลาได้เบรกสีน้ำเงินไปหลายคนก็เปลี่ยนมาเป็นสีแดงนะคะ อันนี้ได้ไปเลยกับตัวรถอ่ะมาโอเคครบถ้วนแล้วนะคะ MONTER เทียบกันจุดต่อจุดไปเลยนะคะ วันนี้จุกๆมาเลย โอเค จะจบคลิปแล้วนะคะ เบิกตัว สัตว์ร้าย โอเค มาช่วยกันทำมาหากินขายของขายของจะเอาไหมไอ้ขนมที่หนูชอบกินอะขนมอะอ่ะมาค่ะ สรุปราคาเลย สาม ดีเซลนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัว สามสามศูนย์ อี นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นราคา บี เอส ไอ Standard นะคะ ขายไปช่วยขายสิ เหนื่อยแล้วนะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะชมรถตัวจริงๆ หรืออยากทดลองขับอยากทราบโปรโมชั่นนะคะ ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้แล้วค่ะ ไม่พลาดที่ MONTER จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าของช่อง MONTER ค่ะ ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ สามสิบ ท่านแรกนะคะ จะได้ไปเลยบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทฟรีๆไปเลยพร้อมแพ็กเกจโปรโมชั่นของงาน Motor Expo นะคะ ที่เพิ่งผ่านพ้นไปยังได้แคมเปญนั้นอยู่จุกๆไปเลยนะคะ โอเค ดูคลิป MONTER นะคะ ติดต่อ MONTER เข้ามาคุยกับ MONTER ก่อน ไม่ใช่ดูคลิป MONTER ไปตื้อคนอื่นตีเลย มาค่ะ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ มันทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube Channel ของ MONTER ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วเนาะ MONTER ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ MONTER รอดูแลคุณลูกค้าทุกท่านดุจญาติมิตรคนสนิทในครอบครัวนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายพี่โรจน์ไปแล้วลูก มา ขายรถลูกโอ้ยไม่ขายรถมานี่ เร็วๆสิลูก